เมนูนี้จะบอกว่าเป็นเมนูโปรดในวัยเด็กของแอ้อีกหนึ่งเมนูเลยค่ะ อันนี้แถวบ้านของแอ้นะคะ เขาจะเรียกว่าหอยขม ซึ่งแกงหอยขมในแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีการปรุงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่วัตถุดิบที่หาได้ในช่วงนั้น ที่บ้านของเรานะคะ ก็จะเป็นหอยจากสระของเรานั่นเอง ไม่ได้ไปหาซื้อที่ตลาดเลย บ้านเราก็จะแกงใส่กะทิด้วยนะทุกคน กะทิที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นมะพร้าวจากหลังบ้าน แล้วเราก็จะขูดเอง ซึ่งเสน่ห์ของการอยู่บ้านนอกอะทุกคน มันหาซื้ออะไรยากใช่ไหม แล้วเราก็จะต้องทำอะไรด้วยตัวเองหมดทุกอย่าง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหอยนานะคะ เราก็จะไม่กินในส่วนไส้ของเขานะคะ แกะเอาแค่ส่วนหัวมากินเท่านั้น ดีของการอยู่แบบบ้านนอกบ้านๆนะทุกคน เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกอะ วัตถุดิบที่เราหาที่เราใช้ที่เรากินในบ้านเราก็คือว่าไม่ต้องซื้อเลย ประหยัดไปได้เยอะ ส่วนของวันนี้นะคะ เราจะแกงรวมกันหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันหาวัตถุดิบได้แบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะทุกคน มันก็จะเอามาแกงรวมๆกันนะคะ และนี่ก็จะเป็นแกงหอยแกงปลาในแบบบ้านๆของเราค่ะ